วันนี้ลูกค้ามา ใส่ชุดมาได้เต็มระบบเลย สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
ห้วยคด
ห้วยโคตรอ๋อ มาดูอะไรเอ่ย ลองดูเลยพี่ขาดเหลืออะไรก็ลองถามน้องได้ครับ ทางนู้นโซโลอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ เลือกได้ โซโลทางนู้นอยู่ทางนู้นนะครับไปดูได้ ทางนี้ก็เข้าดูได้ ทางนี้เป็นอะไรเดิมๆแต่ยังไม่เสร็จเท่าไหร่ครับ ยังขึ้นไม่เสร็จ ทางนี้ก็ดูได้ครับ ลองดู หาอะไรไม่เจอก็ลองถามครับ เพราะมันจะหายากมาก เพราะมันของมันจะไม่ค่อยเป็นโซนเป็นอะไรมากมาย เพราะมันเราเหมามาเราขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวขึ้นให้เสร็จไง ครับสวัสดีครับ
มงกุฎของ
มีครับ เนี่ยเป็นมงกุฎน้องเขานั่นครับ มีเพราะเห็นมงกุฎมันจะไม่ได้โชว์หน้าร้านหรอกครับเพราะผมแพ็คทุกวันไม่พอ เนี่ยลองดูได้ครับมงกุฎ
มีแค่สีเดียวเหรอ
มีสีดำแดงน้ำเงินทอง ครับผมลองดูได้เดี๋ยวไม่ให้ดูครับ จะดูสีอะไรบอกน้องเดี๋ยวจะไม่ได้โชว์เลย